ครับพวกเรา 3 คนนะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆ คนเลยนะครับมาร่วมโครงการดีๆ แบบนี้นะครับ เดินวิ่งปั่นนะครับ มหากุศลเพื่อผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมาครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเงินรายได้ทั้งหมดนะคะ ที่เราได้รับจากกิจกรรมนี้ผู้ป่วยฉุกเฉินและอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผม ก็
มีวันไหนบ้างคะ
มีวันที่ 21 ถึง 27 สิงหาคมนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งใครที่ไม่สะดวกที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งแล้วก็ปั่นกับเรานะคะ ก็สามารถทำบุญร่วมกับเราได้ค่ะ ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
ครับ
เราสามารถติดตามข่าวสารได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
เฟซบุ๊กนะครับเดินวิ่งปั่นมหากุศลนครราชสีมาครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ www.mnrh.go.th ค่ะ มาร่วมกันเยอะๆนะคะ